สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ FC ทุกๆคนเด้อ มา บ่าววินจะลงหวยฮานอยให้ครับพี่น้อง อ่ะ ลองดูสูตรวันนี้ ฮานอยเด้อ ทั้ง 3 ฮานอยเลยครับ ก็คือฮานอยปกติ ฮานอยพิเศษ แล้วก็ VIP เนาะ ก็ 3 ฮานอยเลยครับพี่น้อง มา ได้เลข 6 เด่น 6 กับ 1 เด้อครับ เด่น 6 กับ 1 ก็จะได้ 60 61 63 แล้วก็ 64 ส่วนเลข 1 นะครับ อันนี้ 10 15 13 แล้วก็ 14 กันเนาะ 65 68 18 18กับ11นะครับ อันนี้ ฮานอยทั้ง3ฮานอยนะครับ เด่น6กับ1ได้60 61 63 64แล้วก็10 15 13 14อันนี้ตกกันเนาะ68 68กับ65 18กับ11อันนี้ก็จะเป็นในส่วน สูตรคำนวณฮานอยเนาะครับผม ชอบก็จัดไปแล้วพี่น้องเด้อเมื่อวานนี้ฮานอย ปกติ บนออก90วันนี้มันจะออก60อันนี้ก็จะเป็นเด่น1มี15 13 14แล้วก็10ในตกกันเนาะพี่น้อง ลองดูสูตรฮานอย ทั้ง3ฮานอยนะครับ คือ ฮานอย VIP ฮานอยปกติแล้วก็ฮานอยพิเศษ3ฮานอยนะครับ วันที่3ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็จัดไป ลงให้เป็นแนวทางนะครับเด้อ 61 16 มันน่าจะมา 6 นะครับ วันฮานอยวันนี้นะ น่าจะมา 6 นี่ แต่ถ้ามา 1 นี้มั่นใจว่าตัวนี้ กับตัวนี้ ตัวนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้อง อ่ะ ชอบก็จัดไปนะครับฮานอย ทั้ง 3 ฮานอยเลย ให้ 61 กับ 64 14 กับ 15 14 กับ 15 กับ 64 61 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวประมาณ 2 ทุ่มวันนี้จะไลฟ์สดลงลาวให้อีกเนาะ สำหรับลาวเมื่อวานนี้นี่เด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับ 94 พี่น้องหวยลาวเมื่อวานนี้เข้า ไม่เข้าเนาะเข้าแต่เลข 9มันออก 94 เอ้ยออก 95 ข้างล่าง แต่นี่สูตรทำออกมาได้ 94 พี่น้องเอ้ยอันนี้อุตส่าห์ไว้แล้ว 838 แต่ถ้าเป็นเลข 8 น่าจะเข้านะ แต่นี่ก็บาวินก็เอามาให้อีกตัวหนึ่งก็เป็น 38 ยังไม่โดนอีกพี่น้องมันเป็น 48 อ่ะเดี๋ยววันนี้แก้มือใหม่อีก มันน่าจะเข้าทั้ง 94 แล้วก็ 38 นี่นะ มันออก 48 อันนี้ออก 95 โอเคพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ 2 ทุ่ม จะแก้มือใหม่นะครับ หวยลาวเด้อสำหรับฮานอยนี้อ่ะ ลงให้ก่อน ฮานอย วันแรกฮานอย สามฮานอยเลยเด้อ ฮานอย ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP เด้อครับเด้อ คืนนี้ทั้ง 3 ฮานอยนะครับ เพราะใจมันตรงกันนะครับ ทั้ง 3 ฮานอยนะครับ นี้ โอเคเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็กดติดตามให้ช่องบ่าววินด้วยนะครับเด้อ เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามไว้นะครับ บ่าววินก็จะลงฮานอยให้ทุกวันนะ ก็คือจะลงฮานอยให้ทุกวัน คือสูตรของบ่าววินเฮ็ดก็จะได้ตัวเด่น ได้ตัวเด่น 2 ตัว แล้วก็มาจับคู่ให้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ สูตรของบ่าววินเด้อ ถ้ามักก็กดติดตาม ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันเนาะครับ บ่าววินลงให้เป็นแนวทางเนาะ โอเค เผื่อว่า FC ท่านใดยังคิดหวยไม่ออก หรือว่าจะไม่รู้จะซื้อหวยอะไรก็มาดูสูตรคำนวณหวยของบ่าววินก่อนก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ โอเคเนาะ ขอขอบคุณที่มารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องบ่าววินด้วยนะครับเด้อ ขอให้ฮานอยวันนี้ขอให้เข้าเลยครับเด้อ ทั้ง 3 ฮานอยครับ โอเคครับ ขอบพระคุณ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีนะครับ